ผลงานประจำเดือนมีนาคม 2567 ฝ่ายกิจการระหว่างประเทศและส่งเสริมธุรกิจการค้า สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดโครงการฝึกอบรมนานาชาติ หลักสูตร Promotion of Sustainable Agriculture and Improvement of Farmer Income to Development of Agricultural Cooperative in 2023 รุ่นที่ 1 ในประเทศไทย ในระหว่างวันที่ 1-15 มีนาคม 2567 และประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 16-29 มีนาคม 2567 ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยมีผู้เข้าอบรมจำนวน 7 คนจาก 6 ประเทศ ประกอบด้วย ประเทศภูฏาน กัมพูชา ฟิจิ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และประเทศไทย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ก่อนเข้าร่วมโครงการ ผู้เข้าอบรมต้องมีการเตรียมตัวดังต่อไปนี้ 1. Job Report 2. Action Plan 3. ศึกษาและตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับวิดีโอ รวมทั้งสิ้น 8 วิดีโอ ประเทศไทย ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม พ.ศ. 2567 ผู้เข้าอบรมและผู้ดูแลโครงการจาก ICAAP เดินทางมาถึงสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย 2 มีนาคม 2567 พิธีเปิดโครงการอบรม โดยนายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด นางอรนุช กันภัย รองผู้อำนวยการสายงานส่งเสริมสหกรณ์ เข้าร่วมพิธีเปิด นายอโศก ทเนจา กล่าวในฐานะตัวแทน ICAAP นายฮิโรฟุมิ โคบายาชิ ผู้อำนวยการอิดาก้า เข้าร่วมผ่านระบบซูม นายภานุวัฒน์ แว่นละเว หัวหน้าฝ่ายกิจการระหว่างประเทศ บรรยายเรื่องพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของสหกรณ์ไทย 4 มีนาคม 2567 ดร.ปรีชา สิทธิกรไกร อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรยายในหัวข้อ การกำกับดูแลและการจัดการของสหกรณ์การเกษตร 5 มีนาคม 2567 บรรยายในหัวข้อ การวางแผนพัฒนาธุรกิจสำหรับสหกรณ์ 6 มีนาคม 2567 ศาสตราจารย์ ฮิเทช บาส อดีตผู้อำนวยการ IRMA บรรยายหัวข้อ การพัฒนา Action Plan เพื่อการเติบโตขององค์กร และการเปลี่ยน Action Plan ให้เป็นโครงการ 7 มีนาคม 2567 บรรยายหัวข้อ การวางแผน การจัดกำหนดการดำเนินการ และการติดตามโครงการ 8 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ศึกษาดูงาน ณ กรมส่งเสริมสหกรณ์ ช่วงบ่าย ศึกษาดูงาน ณ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ 11 มีนาคม 2567 ศึกษาดูงาน ณ สหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัด 12 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ศึกษาดูงาน ณ สหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองขานางจำกัด ช่วงบ่าย ศึกษาดูงาน ณ สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัด โดยมีนายศิริชัยจันนาให้การบรรยายและการต้อนรับ 13 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ศึกษาดูงาน ณ สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด ช่วงบ่าย ศึกษาดูงาน ณ สหกรณ์การเกษตรเขาย้อยจำกัด 14 มีนาคม 2567 พิธีปิดโครงการ นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าอบรม นายอโศก ธเนจา กล่าวขอบคุณในฐานะผู้แทน ICAAP นางเทเลเซีย วาก้า จากประเทศฟิจิ กล่าวขอบคุณในฐานะผู้แทนผู้เข้าอบรมทั้งหมด 15 มีนาคม 2567 ผู้เข้าอบรมเดินทางต่อไปยังโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่น 16 มีนาคม 2567 ผู้เข้าอบรมเดินทางถึงประเทศญี่ปุ่น และเข้ารับการปฐมนิเทศโครงการ 17 มีนาคม 2567 ผู้เข้าอบรมทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดของการศึกษาดูงาน และพูดคุยเกี่ยวกับวิดีโอเลคเชอร์ที่ทำก่อนเข้าร่วมโครงการในประเทศไทย โดยนายนาคาชิมะจากอิดากา วันที่ 18 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า พิธีเปิดโครงการประเทศญี่ปุ่น โดยนายฮิโรฟุมิ โคบายาชิ ผู้อำนวยการสถาบันอิดากาเป็นประธานพิธีเปิด และแนะนำแนวทางในการจัดทำ Action Plan ให้แก่ผู้เข้าอบรม ช่วงบ่าย ผู้เข้าอบรมเสนอ Action Plan ฉบับร่างของตน พร้อมรับฟังคำแนะนำจากอิดากา 19 มีนาคม 2567 ผู้เข้าอบรมศึกษาดูงาน ณ ฟาร์มลิโน่ในเมืองไซตามะ โดยนายโยชิฮิโกะ ลิโนะให้การต้อนรับและพาเยี่ยมชมบรรยากาศฟาร์ม วันที่ 20 มีนาคม ถึง 23 มีนาคม พ.ศ. 2567 ผู้เข้าร่วมอบรมศึกษาดูงาน ณ เมืองชิซุโอกะ รายละเอียดดังนี้ 20 มีนาคม พ.ศ. 2567 ช่วงเช้า ผู้เข้าอบรมเยี่ยมชมคาโดเดะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการขายชาจากเมืองชิซุโอกะ และเป็นแหล่งรวบรวมผลผลิตของสมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรในเมืองชิซุโอกะ โดยมีนายชูกิมูระ ผู้จัดการให้การต้อนรับและบรรยายสรุป ช่วงบ่ายผู้เข้าอบรมศึกษาดูงาน ณ ฟูจิโนกุนิ ทีมิวเซียม โดยได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของชาในประเทศญี่ปุ่น วัฒนธรรมการชงชาของประเทศญี่ปุ่น รวมถึงชาของแต่ละประเทศ 21 มีนาคม พ.ศ. 2567 ช่วงเช้า ผู้เข้าอบรมศึกษาดูงาน ณ สำนักงานภาครัฐบาลเมืองชิซุโอกะ โดยได้เรียนรู้ถึงกลยุทธ์ทางการตลาดที่หน่วยงานภาครัฐใช้ เพื่อพัฒนาภาคการเกษตรให้แก่สหกรณ์ในเมืองชิซุโอกะ ช่วงบ่าย ผู้เข้าร่วมอบรมศึกษาดูงานที่ Happy Vegetable Field เพื่อศึกษาการทำฟาร์มผักออร์แกนิกในประเทศญี่ปุ่น 22 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ผู้เข้าอบรมศึกษาดูงานสำนักงานสาขาของสหกรณ์การเกษตร JA ฟูจิอิสุ ช่วงบ่ายผู้เข้าอบรมศึกษาดูงาน ณ ฟาร์มสมาชิกของสหกรณ์ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับสวัสดิการที่สหกรณ์มอบให้แก่สมาชิก วันที่ 25 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ศึกษาดูงานสหกรณ์การเกษตร JA มาชิดาชิ โดยบรรยายเกี่ยวกับโครงสร้างของธนาคารสหกรณ์การเกษตรในประเทศญี่ปุ่น ช่วงบ่าย นายโอโอคุมะ บรรยายเรื่องสหกรณ์การเกษตรในเมืองนากาโนะ 26 มีนาคม 2567 นายกาโตะ บรรยายเรื่องการจัดโครงการอบรมเพื่อสหกรณ์ภาคการเกษตรในประเทศญี่ปุ่น วันที่ 27 มีนาคม 2567 ผู้เข้าอบรมแก้ไข Action Plan เพื่อเตรียมนำเสนอ 28 มีนาคม 2567 อบรมออนไลน์ผ่านระบบซูม เกี่ยวกับสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จในประเทศมาเลเซีย ผู้เข้าอบรมเสนอ Action Plan ของตน พร้อมทั้งรับฟังคำติชมจากอีดากา ผู้เข้าอบรมสรุปความรู้ทั้งหมดที่ได้จากโครงการ พิธีปิดโครงการ คุณซาโต้และคุณอาซุมิ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ ICA Japan MAP เข้าร่วมแสดงความยินดี และร่วมในพิธีปิด นายฮิโรฟุมิ โคบายาชิ เข้าร่วมพิธีปิดผ่านระบบออนไลน์และกล่าวปิดโครงการ ผู้เข้าอบรมรับวุฒิบัตร 29 มีนาคม 2567 ผู้เข้าอบรมเดินทางกลับประเทศของตน สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้การต้อนรับและประสานงานอำนวยความสะดวกการศึกษาดูงานสหกรณ์ไทย ให้คณะผู้แทนจากธนาคารแห่งชาติลาว และเจ้าหน้าที่ DGRV ประจำประเทศลาวจำนวน 7 คนในระหว่างวันที่ 25-29 มีนาคม พ.ศ. 2567 ตามกำหนดการดังนี้ วันที่ 25 มีนาคม 2567 คณะเดินทางมาถึงและเข้าพัก ณ ศูนย์การประชุมรัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย วันที่ 26 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ผู้อำนวยการสันนิบาตสหกรณ์ให้การต้อนรับและบรรยายเรื่อง บทบาทหน้าที่ของสันนิบาตสหกรณ์ พร้อมทั้งเลี้ยงรับรองอาหารกลางวัน ณ ร้านอาหารครัวคุณนาย ช่วงบ่าย นายชนินวัฒน์ ตอดแก้ว เลขาธิการสถาบันพิทยาลงกรณ์ บรรยายเรื่อง การจัดการฝึกอบรมด้านสหกรณ์ และการเตรียมเอกสารประกอบการบรรยาย วันที่ 27 มีนาคม 2567 ช่วงเช้า ศึกษาดูงาน ณ ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย จำกัด ช่วงบ่าย รับฟังบรรยายสรุป ณ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันที่ 28 มีนาคม ช่วงเช้า รับฟังบรรยายสรุป ณ ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทย จำกัด และช่วงบ่ายศึกษาดูงาน ณ สมาคมสหพันธ์เครดิตยูเนียนแห่งเอเชีย วันที่ 29 มีนาคม 2567 คณะเดินทางกลับ อนึ่ง คณะดังกล่าวเข้าพัก ณ ศูนย์การประชุมรัชนีแจ่มจรัส ในระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 มีนาคม 2567